สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง ใช้ Excel นะครับในการ merge ไฟล์ที่เป็น JSON นะครับ แล้วเราจะ export ออกมาเป็น CSV ครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มที่ Excel ก่อนนะครับ เราจะใช้ Power Query นะครับในการ merge ไฟล์ ดังนั้นเริ่มจากเราไปที่ Data นะครับ เรา get ไฟล์ที่เราเอาเข้ามาจะเป็น JSON นะครับ จะไปที่ไฟล์ Data Engineering Activity แล้วก็ supply 1.json นะครับ supplier 1.json พอมันโหลดมาปั๊บ มันก็จะ detect ว่า data เรามี 2 record นะครับ เราก็บอกว่าเราจะทำ record นี้ให้กลายเป็น table นะครับ ก็บอกว่าไม่ต้อง delimiter อะไรเลยนะครับ แล้วก็โอเค จากนั้นเราก็สามารถ expand ได้ ครับ ก็จะได้ 2 record แล้วนะครับ เราก็สามารถ close แล้วก็ load เราก็จะได้ Data ออกมาเป็นแบบนี้เนาะ นี่คือ Data ที่เป็น JSON convert เป็น Excel นะครับ เราจะโหลดอีกไฟล์หนึ่ง data get data file เมื่อกี้ supplier 1 คราวนี้เราไป supplier 2 นะครับ ทำเหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็ detect record แล้วเราก็ convert to table expand มันนะครับ พอ expand เสร็จปั๊บเราก็โหลด คราวนี้สิ่งที่เราจะทำก็คือตอนนี้เรามีข้อมูลจาก 2 supplier นะครับ ทีนี้ปัญหาก็คือเราต้องการที่จะ merge มารวมกัน แต่ว่าตอนนี้หัวตารางไม่เหมือนกัน อันนี้ issue นะครับ อันนี้เขาใช้คำว่า ticket เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเวลา merge เนี่ยมันจะไม่ match คอลัมน์ เราต้องการให้คอลัมน์เนี่ย มันเป็นคอลัมน์นะครับ แล้วก็บางคอลัมน์ก็จะไม่ตรงกันนะครับ เช่นอันนี้มี submitter นะครับ ในขณะที่อันนี้ไม่มี นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะแค่ก๊อปแล้วก็มาต่อท้ายเลยก็ไม่ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะใช้วิธี append นะครับ เราก็จะไปที่ Power Query เหมือนเมื่อกี้นี้ นะครับ คราวนี้เราจะ get data โดย combine query นะครับ เราจะใช้วิธี append นะครับ ถ้า merge ก็คือเหมือนกับว่าเอา คอลัมน์มาชนกันนะครับ คอลัมน์ไหนที่เหมือนกันก็มาไว้ด้วยกัน แล้วก็ เป็นเหมือน คอลัมน์ไหนไม่มีก็ไม่เอาอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้เราต้องการ append เนาะ เราก็จะ append ตาราง 1 กับตาราง 2 นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะเจอปัญหาเห็นไหมครับนี่ที่เมื่อกี้บอกว่า เจ้าตารางที่ 1 เป็น Ticket ID เพราะฉะนั้น ตารางที่ 2 เนี่ยมันเป็น อะไรนะเมื่อกี้นี้ เป็น issue ID เห็นไหมครับเพราะนั้นมันเลยไม่ได้ งั้นเดี๋ยวเราจะมาแปลงเจ้า issue ID ให้กลายเป็น ticket ID ซะ นะครับ งั้นเราก็ไปตรงนี้ วิธีการเราก็จะแค่เปลี่ยนชื่อนะครับ เปลี่ยนชื่อตรงนี้เป็น ticket ID ticket ID นะครับแล้วกด enter ตอนนี้มันก็จะบอกว่าเราทำการเปลี่ยนแปลงตารางนี้ นะครับ เปลี่ยนแปลงตารางนี้ลองกลับไปดูที่ append ซิเห็นไหมครับ เจ้า issue ID เมื่อกี้หายไปแล้วนะครับ ticket ID ก็มาชนกัน requester ID อันนี้ไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นของ ตารางที่ 2 มันไม่มี เพราะฉะนั้นก็ วิธีการเราก็อาจจะ แทน อันนี้หลังจาก merge แล้วเนาะ merge แล้วมันไม่มีข้อมูลมาชน งั้นเราก็แค่ เราบอกว่าเราอาจจะ transform column นี้แล้วกันนะครับ อันนี้ของ append นะครับ แล้วก็บอกคอลัมน์นี้ เราจะ replace value นะครับ ที่เป็น null เราจะให้เป็น กดมาก็คือเราไม่มี requester ID นะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ อันนี้ดูซิตารางไหนมีปัญหา แล้วก็อันนี้ทำเหมือนกันเนาะ submitter อันนี้ก็ไม่มี นะครับ อันนี้เดี๋ยวจะมาดูอันนี้ priority อันนี้เป็น medium low แต่นี้เป็น 2 1เราทำไงดี อันนี้เดี๋ยวมาว่ากันนะครับ อันนี้ตรงกัน status มีตรงกันนะครับ ticket type อันนี้ก็ไม่มี create date create date อันนี้ทำไมไม่มี วางไปก่อน อ๋อ นี่มี customer ID โอเค เดี๋ยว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 อันนี้ผิดนะครับถ้างั้นเราไม่ทำอันนี้ งั้นเราลบ step ที่ 2 ที่ลบไปเมื่อกี้นี้ requester ID เมื่อกี้เขาใช้คำว่า customer ID customer number นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยน customer ID ให้กลายเป็น requester ID ซะ customer ID นะครับ เราจะเขียนเป็นอะไรนะ requester ID แล้วก็ rename ซะ requester อะไรวะ ID ใช่ไหม ตัว O นะครับใช้ตัว O requester ID มาแล้วนะครับ requester ID เดี๋ยวเราค่อยใส่ตัว9ตรงนี้แล้วกันเพราะอันนี้เราไม่มี requester ID เราลองเช็คเลย5 requester ID ไม่มีนะครับ อันนี้ไม่มี requester ID โอเค คราวนี้มาดูอะไรอีกที่ merge ไม่ได้ Create date อันนี้ก็มี create date แต่ชื่อคอลัมน์ไม่ตรงกัน แล้วก็ format ก็น่าจะไม่เหมือนกันเนาะ อันนี้ใช้คำว่า อันนี้ใช้ 90 แต่ว่าอัน supplier 2 นี่เป็นมีวินาทีด้วย แล้วก็อันนี้เป็น 2020 อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราแก้คอลัมน์หนึ่งก่อน supplier 1 supplier 1 เราก็จะต้องใส่ 00 ต่อท้ายนะครับ โอเค เพราะฉะนั้น supplier 1 อันนี้นะ เราก็จะใส่ 00 ต่อท้ายวิธีการเรา add column ใหม่นะครับขั้นแรกเดี๋ยวขั้นแรกเปลี่ยนชื่อก่อน เปลี่ยนชื่อเป็น create date แล้วเดี๋ยว copy อันนี้เอาไว้ก่อนเปลี่ยนชื่อนะครับ มันก็บอก step ว่าเราเปลี่ยนชื่อแล้ว จากนั้นเราทำการ add column นะครับ จากคอลัมน์นี้เนี่ย เราจะ add จาก example จาก select example ครับ ก็คือเราจะ add อันนี้เนาะ แล้วเราจะให้ชื่อคอลัมน์ว่า create date จากนั้นตรงนี้เราจะบอกว่าเราจะเอาเหมือนกับอันนี้ แต่ว่าเราใส่ 00 เข้าไป 00 ที่เหลือมันก็จะ detect เองนะครับ มันฉลาดพอ ถ้ามันไม่ถูกเดี๋ยวเราก็ต้องใช้วิธีอื่น แต่พอดีอันนี้มันฉลาดพอนะครับ เราก็กดโอเคจึ๊บตอนนี้เราได้ create date ออกมาเป็น format ที่ถูกต้องแล้วเช่นเดียวกันเราทำเหมือนกันกับ update date เนาะ update date แล้วก็ copy อันนี้ใช้ 2 แล้วก็จริงๆ อันนี้มีอันเดียวเราเพิ่มไปเลยได้ไหมน่าจะไม่ได้ไม่เป็นไร เราก็ทำเหมือนกันนะครับ for example condition ทำยังไงดีอ่ะนี่ก็ได้ from sample work ไม่รู้เดี๋ยวลองดูครับ update date แล้วเราก็บอกว่าเราจะเอาตามอันนี้ 431 แล้วเราก็จะใส่ 00 อันนี้เราไม่เอาทำได้ไหมลบอันนี้ออกได้ลบไม่ได้ลองดูก่อนนะ อ่ะโอเคก็พอได้แล้วเดี๋ยวเราก็ใช้วิธีการลบแล้วกันเราก็บอกว่าเราจะ replace มี replace ใช่ไหม replace text replace colon 00น่าจะไม่ได้ฮะทำยังไงดีมี option match entire อย่างนี้ได้โอเคหมดหรือยังประมาณนี้ก่อนแล้วก็ไปดูที่ append ซิว่าตอนนี้ได้หรือยังตอนนี้ date to เดี๋ยวเราไม่เอาเราจะลบทิ้งเนาะ update date update date มาแล้วแต่ว่าวันที่ไม่ตรงกันsupply 2เราต้องใส่ 2000 เข้าไปจากนั้นมี create date ใช่ไหมcreate date โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาแก้ที่ create date แล้วกัน create date ตรงนี้เราจะตั้งชื่อคอลัมน์ใหม่นะครับเดี๋ยว copy คอลัมน์ก่อนเสร็จแล้วเราบอกว่าเราจะ add column อันนี้เราใช้วิธีหนึ่งนะครับเราจะใช้ custom column เสร็จแล้วเราจะตั้งชื่อว่า create date underscore เสร็จแล้วอันนี้เราจะใช้สูตรนะครับสูตรก็คืออันนี้เราสามารถ search อินเทอร์เน็ตได้เรา search คำว่า Power Query replace นะครับแล้วมันก็จะพาเรามาที่ประมาณนี้นะครับบอกว่าใช้สูตรแบบนี้แล้วก็ลอง copy สูตรไปก่อนครับก็ใส่เข้าไป replace text นะครับแล้วเราก็จะ replace เมื่อกี้ create date อันนี้นะครับแล้วเราจะบอกว่าเราจะ replace colon ไม่ใช่ slash 20ให้กลายเป็น slash 2020 แล้วก็กดโอเค syntax โอเคนะครับไม่ผิดแล้วก็ปุ๊บเราจะได้คอลัมน์อันนี้มานะครับทีนี้เดี๋ยวลองลบคอลัมน์ที่ไม่ใช้ก่อนเนาะอันนี้เราไม่ต้องลบลบอันนี้ก็ได้เราจะลบอันนี้นะลบเลย delete remove แต่คอลัมน์ที่เราสร้างขึ้นมาใหม่ยังอยู่นะครับ step เห็นไหมอันนี้ step ขึ้นมา อันนี้กลับไปดูที่ append ครับ append ตอนนี้ create date อ้าวทำไมยังไม่ตรงอ่ะ ผิดตรงไหน อันนี้ create date create อ๋อ อันนี้ผิด เราตั้งชื่อผิดหรือเปล่า create date ต้องเป็น create date ประมาณนี้ แล้วก็ตึ๊บ create date ก็จะตรงกัน นี่มาละ create date format ตรงกันเรียบร้อยนะครับ เราก็จะทำเหมือนกันกับ update date แล้วก็ทำเหมือนกันกับ close date นะครับ เพื่อให้มันสามารถชนกันได้คอลัมน์ไหนที่เราไม่เอาเดี๋ยวตอนสุดท้าย สมมติว่าเราทำเสร็จหมดแล้วปั๊บ เราบอกว่า submitter name ไม่มีเนาะในนี้ ใช่ไหมครับ ไม่มีเราก็อาจจะบอกว่าเราจะ replace transform replace null value อันนี้เป็นชื่อนะครับ เพราะชื่อไม่มีเราจะให้ชื่ออะไรดี เราให้เป็นบอกว่าNA แล้วกันเนาะส่วนอันนี้ request number เราบอกว่าเราจะ replace ให้เป็น 9999ก็คือไม่มีใครสักคนนะครับ ไม่มี ID เช่นเดียวกัน assignee เราก็ไม่มีเราก็จริงๆก็ทำเหมือนกันนะครับ เหมือนกันหมดเลย คอลัมน์ไหนเราไม่เอานะครับ คอลัมน์ไหนไม่เอา เราก็ลบทิ้ง เช่นคอลัมน์ไหนไม่เอา กรุ๊ปละกันนะครับ กรุ๊ปเราไม่เอาก็ลบทิ้งไปเลยก็ delete column delete ยังไง remove ก็เป็นว่าเดี๋ยวที่เหลือเราก็ไปแก้เอาเนาะ มันก็จะมีบางส่วนที่เราต้องทำเพิ่มนะครับ แต่ไม่โชว์แล้วกัน เราก็มาถึงนี้ แล้วก็กลับมาที่ตรงนี้ แล้วเราก็ไปที่ Home แล้วก็บอกว่า load นะครับเราก็จะได้ Data ที่ทำการ merge มาเรียบร้อยนะครับ อันนี้เรายังทำไม่เสร็จ สมมุติว่าเราทำออกมาแล้ว อันนี้เราเกิดจากการ merge ระหว่างอันนี้กับอันนี้เนาะนะครับ แต่ original มันไม่ได้เปลี่ยนนะครับ อันนี้คือ original ที่เราโหลดเข้ามานะครับแต่ว่าเอ๊ะโหลดเดี๋ยวนะ เปลี่ยนไหมไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เพราะว่าเราโหลดมาตั้งแต่ตอนแรกนะครับทีนี้ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดเราบอกว่าเอ้ยยังไม่พอใจเดี๋ยวเราต้องกลับไปแก้ใหม่ เราก็แค่มาแก้ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็กด edit มันก็จะกลับมาที่หน้าเดิมให้เราแก้เพิ่ม แล้วก็มาเพิ่ม step แก้ไขตรงนี้เพิ่มนะครับ เช่นตรงนี้เราบอกว่าเอ้ยเราอยากจะ replace ตรงนี้ให้เป็น NA เหมือนกันนะครับ แล้วก็ Form replace value ให้เป็น NA ครับ ส่วนอันนี้เนาะที่เป็น low volume จริงๆ ถ้าทำจริงๆเดี๋ยวลองดูก็ได้นะ ไม่รู้ว่าใช้เวลานานไหม ถ้าเกิดเป็น medium เราจะให้เป็น priority ใช่ไหม medium ไล่เป็น 2 low ไล่เป็น 3 เราก็บอกว่าเราจะ add column condition column ถ้า จุดจุดจุด priority equal to low จริงๆ เราเปลี่ยนจากนี้ดีกว่า เดี๋ยวนะ อันนี้ของ supplier 1ใช่ไหมอันนี้นะครับ เรา add condition column ถ้าเกิด priority เป็น low เราจะให้เป็น2เป็น 3 แต่ถ้าเกิด priority เป็น medium เราจะให้เป็น 2 เราสามารถทำเพิ่มได้ ถ้าเกิด else if priority ไหน priority เป็น high ก็คือให้เป็น 1 นะครับ else เราก็ให้เป็น 0 สมมติเราไม่มี priority แล้วก็ตั้งชื่อเป็นผมลืม copy ชื่อมาไม่เป็นไร column 1 dot priority 1 แล้วกันปรับตัวเลขให้แล้วเนาะอันนี้สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราจะไปลบ priority เมื่อกี้นี้ delete remove เสร็จแล้วก็ค่อยมา rename อันนี้เสร็จแล้วลองกลับไปดูที่ merge priority ต้องจับมาชนกันpriority เปลี่ยนแล้วนะครับ คราวนี้เราก็สามารถไปที่ home แล้วก็ close คราวนี้ข้อมูลก็จะถูกจับมาเรียบร้อยนะครับ ก็มี priority ประมาณนี้นะครับ อันนี้สำหรับคนที่อยาก clean ข้อมูลโดยที่ไม่ต้องเขียนโค้ดนะครับ ก็สามารถใช้ Power Query ในการจัดการได้นะครับ ประมาณนี้ครับ